สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับกุ้งโชคทองพูนครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ พามาดูตัวนี้ครับ นี่นะครับ ล้อเหล็กนะครับ หรือว่าล้อกันจมนั่นเอง ของ yanmar นะครับ นี่ ไว้ เอ่อ โทษครับ ของ อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที ครับ นี่ครับ เพิ่งซื้อมาใส่ครับ เขาบอกว่าเป็นล้อกันจมครับ แต่ไม่รู้กันได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ สองข้าง นี่ครับ โรตารี่ตาช้าง นี่นะครับ ใครเคยใส่แล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่ครับ เหล็กก็ หนาอยู่นะครับ ประมาณ หนึ่งเซน ใหญ่ดีครับ ยึดน็อตหกตัวนะครับ น้ำหนักข้างละห้าสิบกิโล ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ คันนี้ตัดแต่งด้วยมีดด้วยนะครับ นี่ ปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับ ย้ายมาไว้ตรงนี้ครับ เป็นแนวทางได้นะครับ ใครที่อยาก ทำให้ท้องรถสูงขึ้น แต่ว่าคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนกระบอกครับ ก็เลยได้ตัดขยับลงมา ครับ ถ้า ไม่อยากตัดขยับตัวนี้ก็ไปเปลี่ยนกระบอกตัวนี้ครับ เป็นกระบอกยาว ครับผม นี่ครับ สวยอยู่ครับ ก็ดูความกว้างครับ ดูระยะไกลๆ นี่นะครับ ก็ กว้างออกมา จากรถก็ไม่มากครับนิดเดียว ยังไม่ได้ลองนะครับ เพิ่งออกมา นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ คลิปนี้ แค่นี้ครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ